ช่วงหุ้นเด่น ดี ดับเบิลยู แรง สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด
เอาละค่ะ คุณปิงอยู่กับเราแล้วนะคะ คุณปิงสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีการรับตำแหน่งนะคะ เปลี่ยนผ่านประธานาธิบดีคนใหม่ ตลาดหุ้นต่างประเทศน่าจะมีการขยับตัวเพิ่มขึ้นไหมคะ รวมถึงตลาดหุ้นไทยด้วยน่าจะแรลลี่ต่อไหมคะ
เอ่อก็มีโอกาสแรลลี่ต่อไหม คงไม่ค่อย เพราะว่าตลาดวันนี้ฟื้นขึ้นมาก็คือรับข่าววันสุดท้ายของทรัมป์แล้วก็พรุ่งนี้คุณโจไบเดนสาบานตนก็จะไม่ไม่มีข่าวบวกอะไรมากละนะครับวันพรุ่งนี้มันจะเป็นวันล้างบางคำสั่งของทรัมป์นะน่าจะมีตลาดน่าจะตอบรับกันกันแค่วันนี้กับวันพรุ่งนี้ แต่หลังจากโจไบเดนปุ๊บตลาดจะกลับไปกังวลเรื่องการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับแล้วก็น่าจะซึมลงมาอีกนะครับ
ค่ะ แสดงว่าน่าจะมีการพักมากกว่าการขึ้นใช่ไหมคะ
ครับครับครับใช่ครับ
ค่ะค่ะส่วนตลาดต่างประเทศ
ก็เนี่ย
เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะคะ
ก็ช่วงนี้เน้นเปิดพุธน่าจะดีกว่านะครับ ให้วันนี้มันขึ้นไปก่อน แล้วก็เราเน้นหน้าพุธตั้งแต่วันนี้วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ
ค่ะ
เรื่อยไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนะครับ เราค่อยเปลี่ยนแบบหน้าคอน่าจะได้เปรียบเพราะว่าหลังการประชุมเฟดเชื่อว่าตลาดน่าจะดีขึ้นนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ก็ขอบคุณคุณปิงมากๆเลยนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับครับสวัสดีครับ
ตลาดน่าจะไม่มีสัญญาณของการขยับขึ้นนะคะ เพราะว่าน่าจะขานรับข่าวไปแล้วนะคะ ในฝั่งของทั้งประเทศไทยเองนะคะ รวมไปถึงฝั่งของทางสหรัฐอเมริกานะคะ ในฝั่งของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมองตลาดน่าจะลงมากกว่านะคะ โดยน่าจะมีการปรับตัวลดลงไปจนถึงการประชุมของ เอฟ โอ เอ็ม ซี ในช่วงปลายเดือน เพราะฉะนั้นเนี่ยกลยุทธ์สำหรับในฝั่งของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย สามารถใช้กลยุทธ์ขาลงได้นะคะ ใครที่ต้องการเก็งกำไรก็สามารถใช้ เอส พี เอ็กซ์ สองแปด พี สองหนึ่งศูนย์สาม เอ นะคะ ของค่าย สองแปด Macquarie ค่ะ มีค่า gearing อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหก Sensitivity ศูนย์จุดหนึ่งหก นะคะ ก็มองตลาดฝั่งของสหรัฐย่อตัวก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยฟื้นตัวในการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ในช่วงสัปดาห์หน้านั่นเองนะคะ ส่วนตลาดหุ้นไทยเองนะคะ ก็เรียกว่ายังคงแกว่งตัวด้านข้างซะมากกว่านะคะ เพราะว่ายังไม่มีสัญญาณเชิงบวกอะไร แล้วก็เราขึ้นมาค่อนข้างเยอะอาจจะต้องเป็นจังหวะของการพักฐานก่อนในระยะสั้น นี่ก็เป็นมุมมองของคุณปิงประกิตนะคะ ท่านนักลงทุนสามารถที่จะเป็นเพื่อนกับ ดี ดับเบิลยู สองแปด Macquarie ได้เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code มุมจอ ติดตามกิจกรรมดีๆนะคะ เคล็ดลับการเทรด ดี ดับเบิลยู บทวิเคราะห์จากทีมนักวิเคราะห์นะคะ ทาง ไลน์ Search at Thai ดี ดับเบิลยู อีกหนึ่งช่องทางที่ติดตามได้คือทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย ดี ดับเบิลยู ดอท คอม ค่ะ
สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด.